สวัสดีจ้า สวัสดีโจโจเนาะ มื้อนี้หนูก็มากับเมนูส้มผักเนาะจ้ะ หนูจะเฮ็ดส้มผักกินเอง ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเอาผักมาล้างเนาะจ้ะ กดมัน ขยำมันคักๆ เนาะ ผักมันจะได้อ่อนๆ ก็เทน้ำลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็เอาเกลือใส่ เวลาคั้นส้มผักต้องใส่เกลือคั้นเนาะ มันจะเฮ็ดให้ผักเราอ่อน คั้นไปเรื่อยๆ จ้ะ ตอนนี้ก็เอาข้าวใส่เนาะ ข้าวหนูเหลือมื้อวานนี้แหม มันก็เลยเป็นก้อนๆ แหน่จักหน่อย หนูก็มาบี้ใส่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดส้มผักเราต้องใส่ข้าว ข้าวเหนียวก็ได้ หรือจะเป็นข้าวสวยก็ได้ ตอนนี้คั้นเสร็จแล้วเนาะจ้ะ แล้วหนูก็จะหาแนวมาปิดเนาะจ้ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3 คืนเนาะ แล้วหนูก็จะมาเช็คเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด ตอนนี้ส้มผักกะครบมื้อที่ 3 แล้วเนาะจ้ะ จะมาซิมเบิ่งว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใด แต่หนูคิดว่ามันน่าจะกินได้แล้วนะ แซ่บจ้ะ แซ่บ กินได้แล้ว กินได้แล้ว เมนูใดดีเนาะ บัดทีนี้ สิเฮ็ดป่นหรือสิเฮ็ดหยังดีเนาะ ส้มผักเนาะจ้ะ คั้น 3 มื้อเนาะ ตอนนี้มันก็ได้เวลากินแล้วจ้ะ ซิมเบิ่งแซ่บแล้ว แซ่บอยู่ อร่อย ส้มๆ น้อยๆ มาเลยจ้า มาแบ่งไปกินเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ลืมบอกไปนะจ๊ะว่าหนูใส่ผงชูรสนำเด้อหน่อยๆ นึง มันจะได้นัวๆ นี่จ้า หนูก็จะใส่ในกระปุกไว้ หรือใส่ในถุงไว้นะจ๊ะ เวลากินหนูก็จะเอาออกมากินเลย หนูก็แช่ในตู้เย็นไว้ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างนอกหนูก็ย้านมันเปรี้ยวคักโพด เพราะตอนนี้มันก็ส้มพอดีพอดี เปรี้ยวพอดีเนาะ ถ้าเกินนี้แล้วมันก็สิบ่ไหว ก็สิประมาณนี้จ้ะ 3 มื้อได้กิน แซ่บๆ บ๊ายบาย